One, two, three, four.
วันนี้พบกับ SUV จากเยอรมนี Audi Q5 Quattro TFSI ขับ 4 ครับผม มาดูกัน คันนี้ขาวโรงงานเลยนะ ต้องบอกได้เลยว่าท็อปสุดของ 2.0 เบนซิน เป็นขับ 4 คันนี้ได้ล้อขอบ 20 ลายทรงสปอร์ต 5 ก้าน แต่ละก้านมี 3 แฉก Daytime Running Light ครบนะครับผม คันนี้ Quattro แท้เนี่ยจะมีสัญลักษณ์ Quattro ที่กระจังเลยนะ กระจังทรงสปอร์ต ไฟเลี้ยวตรงกระจกเป็น LED ตัวนี้ตัวเต็มท็อปสุด S Line กุญแจเป็นแบบ keyless นะครับ เข้ารถได้เลยแน่หล่อมาก มา จุดที่สังเกตของ S Line อีกจุดก็คือพวกนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นบันได พวงมาลัย แล้วก็เบาะครับผม วิธีการสังเกตเบาะ S Line นะครับผม มันจะมีตัวรองน่องนี่ แล้วเบาะเป็นเบาะนวดปรับไฟฟ้า 8 ทิศทาง Memory 2 จุด อ่ะ เรามาดูข้างในกันเลย คันนี้จุดเด่นคือสตาร์ทได้ 2 ที่ นี่ที่แรก ใช้เสียบกุญแจเข้าไปแล้วก็กดมันจะเกิดการสตาร์ทเลย จุดที่ 2 เดี๋ยวนะ stop จากตรงนี้ก็ได้จุดที่ 2 สตาร์ทแบบซุปเปอร์คาร์เลยนี่อยู่นี่เท่มากนะฮะเบาะปรับไฟฟ้า8ทิศทางมีเบาะนวดด้วยนะนี่บอกเลยมีเบาะนวดด้วยแอร์แยกโซนได้นะครับผมนี่จุดที่บ่งบอกความเป็น S-Line คือพวงมาลัยนะเป็นทรง 3 ก้านสปอร์ตนะครับไฟส่องสว่างในเก๋งนะครับ อันนี้ไฟอ่านหนังสือเดี๋ยวเช็คไฟให้ก่อนปึ๊บเราขึ้นด้านบนก่อนเลย ด้านบนจะมีหลังคา panoramic นะครับ เต็มบาน แล้วก็จะมีม่านกรองแสงสำหรับเวลากลางวัน วิธีการเปิดหลังคาก็คือเปิดม่านให้สุดก่อน คันนี้บอกได้เลยนะเต็มบานนะ จุดที่มันพิเศษของคันนี้อีกอย่างคือตัวกระจกเนี่ยมันสามารถเลื่อนเป็น step ได้ คือบางรุ่นเนี่ยมันจะมาแค่ว่าเปิดแค่ครึ่งหนึ่งแล้วก็อีก step หนึ่งลึกไปเลย อันนี้มันจะได้ประมาณ 4-5 step นี่เปิดเวลาปิดก็ปิดสุดเลย บิดสุดเลยนะครับ เดี๋ยวนี้อย่างเวลาเราสูบบุหรี่ไฟฟ้าเรื่อยเนี่ยดันขึ้นให้ควันออกทีนี้เรามาดูภายในกันต่อปุ่มมันเยอะมาก แต่หลักง่ายๆในการใช้รถคันนี้ก็คือช่วง control ข้างล่างมันจะเป็นระบบกด Enter ไปตรงกลางแล้วก็เลือกจากมุมซ้าย บนซ้ายล่างซ้าย บนขวาล่างขวานะครับ ส่วนเวลา rerun กลับมาหน้าจอคือเรากด Return ฝั่งนี้จะเป็นเกี่ยวกับสื่อ Entertainment และระบบ บลูทูธโทรศัพท์ก็ดีนู่นนี่นะครับ ฝั่งนี้ง่ายๆ คือระบบของเครื่องยนต์ มันจะบอก ข้อมูล info ของเครื่องยนต์ต่างๆ นานา Navi นี่จะใช้ยากหน่อยต้องบอกว่าใช้ยากหน่อยเลย เพราะมันเป็นโปรแกรมของทางเมืองนอกเขาโอเค ประมาณนี้ เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้าอ้าวคันนี้ลืมพูดเรื่องเกียร์ไป คันนี้จะมีทั้งหมด 7 step นะฮะ เป็นเกียร์ 7 speed สามารถเล่นแบบ manual ก็ได้นะฮะ จากคันเกียร์ หรือ จะ paddle shift ก็สะดวกดีนะครับผม โอเค แอร์แบ็ก ในรถคันนี้มีทั้งหมด 6 ลูกนะครับผม กระจกปรับลดแสงเวลารถกลางคืน เปิดไฟสูงมาตัวนี้มันจะตัดแสงช่วยเราเลย นะครับ ประมาณนี้ ตรงนี้จะ control เรื่องของเครื่องเสียงได้อีกจากตรงนี้นะครับ เป็นระบบเลื่อนเอานะครับ ดังค่อยจากตรงนี้เลย นะครับผม เบาะเป็น memory 2จุดนะครับฝาท้ายเปิดจากด้านในนะครับผมเป็นไฟฟ้า ปิดก็ปิดไฟฟ้านะครับ เวลาเราลงจากรถ อาจจะสังเกตว่า เอ้ยทำไมเปิดฝาท้ายไม่ได้ นี่มันต้องพกกุญแจไปด้วยไปเราไปดูกัน ห้องผู้โดยสารตอนหลังนะครับ มันก็จะมีม่านนะครับ ตัวล็อกม่านค่อนข้างแข็งแรงอยู่ตรงนี้ปึ๊บ เป็น manual เนี่ยมันดีคือซ่อมง่าย ยุโรปบางค่ายจะใช้เป็นไฟฟ้า เวลาซ่อมซ่อมยากมากนะ ม่านข้างเนี่ยบอกเลย ที่ดีควรจะเป็น manual ครับผม เบาะพับได้แบบ 60-40 นะครับผม เวลานั่งข้างหลังเนี่ยบอกเลยว่าทัศนวิสัยดีมากนะฮะ เพราะกระจกมันกว้างทำให้เรารู้สึกไม่อึดอัดนะครับผม เครื่องเสียงคันนี้ตึ๊บนะครับทีนี้เรามาดูกัน เมื่อกี้พูดเรื่องฝาท้ายไฟฟ้า ก่อนจะปิดฝาท้ายนะฮะ เพื่อให้การ ติดตามคลิปนี้นะครับ ถูกติดตามต่อไป ผมจะยังไม่ปิดให้ดูฝาท้ายปิดยังไง <laughs> มีชาร์จหลังนะฮะ ชาร์จ 12 โวลต์ด้านหลัง ทีนี้เราจะมาพับเบาะให้ดูกัน ปลดจากตรงนี้ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เวลาจะล็อก กดล็อกครับ ปึ๊บ เวลาจะปลดจากด้านข้างครับ นี่ครับ จากด้านข้างเวลาจะปลดขึ้นนะครับ แล้วก็มันจะใช้น้ำหนักตัวของคนนั่งดันเพื่อให้พนักพิงพิงสุดนะครับผม ทีนี้ เรามาคุยเรื่องที่ติดค้างไว้ นั่นคือเรื่องของฝาท้ายนะครับ ไอ้ปิดรู้อยู่แล้วแหละ นะฮะ แต่เวลาเปิด key ของมันคือมันต้องมี key ครับ กุญแจนั่นเอง key คือกุญแจครับ กุญแจจะต้องอยู่ในรัศมีประมาณไม่เกิน2เมตร นะฮะ แล้วเราก็จะมันจะมีปุ่มฝาท้ายเปิดได้เลย เป็นไฟฟ้าครับ นะแพงนะแพงนะดูแพงขึ้นมาเลย โครงสร้างไม่ต้องพูดถึงครับคันนี้สวย ทุกจุดครับเพราะว่าคันนี้ตรวจสภาพแล้วเรียบร้อยแล้วได้เกรด A นะครับผมเกรด A จากเว็บไซต์อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับผม ตรงนี้ diffuser หลังถ้าเป็นตัว S-Line เนี่ยจะเป็นท่อคู่แบบนี้นะครับผม ตรงนี้ จะมีไฟเขาเรียกว่าไฟเวลา ฝนตกมันจะเป็นไฟจ้าๆหน่อยเพื่อให้รถไกลๆมองเห็นนะครับผมหรือว่าเวลามีหมอกนะฮะนี่ยุโรปเขาจะมีเรื่องพวกนี้ park sensor มีอยู่แล้วเนาะ แม็กขอบ 20 นะครับผม เนี่ยราวหลังคาก้านนี้ก็สวยงามมาก นะฮะข้างนี้มีม่านเหมือนกัน นอกจากมีม่านทางขวาแล้วเรายังมีม่านทางซ้ายด้วยคาดว่า คำพูดนี้จะไม่ถูกอยู่ในคลิปครับ <laughs> การปรับล็อกก็เหมือนเดิมครับข้างนู้นนะฮะโอเค เนี่ยเขาจะใส่ใจรายละเอียดนะฮะบันไดทุกจุดจะมีคำว่า S line หมด แล้ว Audi เนี่ยบอกเลยว่าการเก็บเสียงทำไมว่า Audi ขับแล้วทำไมมันเงียบจังมันมีระบบเก็บ เสียงด้วยลูกยางที่กันลมเข้านะ2ชั้นครับ เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นรถญี่ปุ่นบางคันที่ผู้ใช้ไปติดยางเพิ่มเพราะช่วยลดเสียงนี่แหละแต่ถ้าเป็น Audi เขามีให้อยู่แล้ว นี่เบาะปรับไฟฟ้าเหมือนกัน8ทิศทางนะฮะ แล้วก็ได้เบาะนวดด้วยนะครับ รองน่องนี่ S-Line ของแท้ต้องมีนะครับ มาดูห้องเครื่องกันเลย เดี๋ยวติดเครื่องไปด้วยเลยแล้วก็ฟังเสียงเครื่องด้วย มา หล่อๆแบบนี้ไฟหน้า daytime ครบๆนะครับผม พัดลมไฟฟ้าของรถทางโซนยุโรปเวลาส่งมาขายที่ทวีปโซนร้อนแบบเราเนี่ยพัดลมไฟฟ้า step มันจะแรงกว่าเพราะว่าด้วยอุณหภูมิบ้านเราเนี่ยมันร้อนกว่าเขา นะครับผมมันจะทำให้อุณหภูมิเครื่องเนี่ยไม่ร้อนจนเกินไปแต่ค่าจะอยู่ที่ประมาณ90 องศานะครับผม90 องศา 80 ถึง 90 นี่คือระดับปกตินะฮะเพราะฉะนั้นท่านจะได้ยินเสียงของพัดลมไฟฟ้าอย่างรถทางโซนยุโรปเนี่ยจะดังกว่าปกติเพราะว่าลมมันแรงมากนะครับผมอันนี้ไม่ใช่เรื่องผิดปกตินะ โครงสร้างนะครับผมสวยทุกจุดนะฮะ โอเค mark น็อตอะไรเครื่องเดินเรียบ TFSI นะครับผมมา3 ล้านกว่าบาท จัดกันไปเลย วันนี้เอาไป หายไป 5 เท่าตัวเลยดีกว่า 639,000 บาทพอผ่อนหมื่นต้นๆครับผมอยู่ 95 Autocar นะครับผมช่องทางติดต่อ YouTube Channel นะครับในการดูรีวิวรถคันนี้นะฮะแฟนเพจ Facebook 95 Autocar นะครับผม TikTok 95 Autocar นะฮะสำหรับเรียวๆ อยากคุยกับคนบุคลิกให้โทษแบบผมนู่นเลยครับ 0963295395 แล้วพบกันในคันต่อไปวันนี้ลาไปก่อนครับ